สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดทุกกุทุกคนสุหมองสุบอน ที่ติดตามรับชมสองสาวบัวไลนะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็เวลา สามทุ่ม เก้าเจ็ดนาทีพี่น้องเอ้ย ยังมาทันได้นอนพี่น้องเอ้ยยังอุคลุกอยู่ หลังจากเห็ดขนมแล้ว มาเฮือนเอื่อยต่อ มาเห็ดน้ำข้าวปุ้นพี่น้อง น้ำข้าวปุ้น น้ำยา ไก่บ้านพี่น้องเอ้ย น้ำยากะทิอะไรพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเอาไก่เห็ด อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้เจ้าบัวไลนี่เด้อพี่น้องเด้อ
เด้อพี่น้องกินน้ำข้าวปุ้นกันเด้อมื้ออื่น
เชิญชวนเด้อพี่น้องเชิญชวน กินข้าวปุ้นกินขนมมกมื้ออื่นเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้เอื้อยเพิ่นกำลังขั่ว
เฮ็ดบุญบ้านมื้ออื่น
บุญประจำปีพี่น้อง เดือนสี่ จะค่ำก็
เดือนเป็นเดือนหาเดือนหา
เดือนหาบ่
เดือนหา
ปกติกะเห็ดเห็ด เห็ดคูปี้แหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่าปีนี้ก็เห็ดเห็ดพอพอแล้วนะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าพอเป็นพิธี ชุกกระหำ
กินเลยหอ
โอ้ เบิ่งเถอะเถอะกิน อ่ะ
อ่ะ
สวัสดีปะลุง
สวัสดีปะลุง
กินขนมมก
มากินขนมกันเด้อ
เออ กินขนมมกกับเพิ่นเด้อหาสุกแล้วพี่น้องเอ้ยขนมมกกะดิ เออเพิ่นถึกใจถั่วเหลือง มีใจมะพร้าวนำ
หาเอาแนวผ้าออกมาเห็นจะคือ
หาใจมะพร้าวเห็นแต่เสียอยู่หลุม
ฮะ
มาทางนี้ต่อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเปิดไฟพี่น้องเบิ่งก่อน หอมเลยได้พี่น้องเอ้ย บอกกะทิเออเดี๋ยวใส่ใส่กะทิ หัวเสียมแฮม
ไปซื้อ
ของเมตตาเพิ่นนั้นเพิ่นเฮ็ดแล้วเลย ยังบ่ทันได้ไปเบิ่งของเพิ่น เพิ่นเฮ็ดข้าวต้มผัด
เฮ็ดยามกลางคืนญาติพี่น้องมา กินแต่เช้ามันบ่มีแนวให้พี่น้องกินมื้อเช้า
บ่มีแนวตอนหับแขก
มื้อเช้าญาติมาญาติเฮ็ดบ่ทัน
แม่แม่นี่ว่ายันเฮ็ดบ่ทันพี่น้อง
เออ
มาเยี่ยมมายามมาบุญมามาเอาบุญนำกันนะนะพี่น้อง อ้าพี่น้องเอ้ยขัวสามีก็ยังหอมเลย ยังไม่ได้ใส่ยังเลย หอมห่อยๆแล้วพี่น้องเอ้ย อืม จอกกิดบอกว่าหอมเป็นตาแซ่บแท้ว่าสั่น หอมเป็นตาแซ่บแท้ว่าสั่น เอาไก่เห็ด บ่ได้เอาปลาเห็ดพี่น้องเอ้ย กว่าสิต้มไก่แล้วมาตำอีก
ได้ ได้เถื่อแล้วเอาปลาเห็ดลองเอาไก่เห็ดจะได้สิแซ่บ
ลองลองโซลองซิมเด้อพี่น้องเอ้ย หมดจอมาโลดพี่น้องเอ้ย หมดหน้าจอแตกมาโลดพี่น้องเอ้ยใส่กันแตกอย่างนี้พี่น้องมาโลด เชิญชวนพี่น้องเอาบุญนำกัน คนหอมห่อยๆเลย พอแล้วมั้ง
อืมพอมันก็ปรุงมัน
ผมกำลังปรุงหน้าว่าสันคือว่าเอานี้ไปใส่ก่อน กำลังเพิ่มนัวความนัว ตอนนี้ผมกำลังใส่พี่น้องเอ้ย เด้อเด้อใส่เลยเป็นแบบ แดงขึ้นมาโหลด โอ้เสียบตาดิ นี่ แดงขึ้นมาโหลดพี่น้อง น้ำได้ โอ้พี่น้องแดงจ่วยเลย แดงขักปัญญัง มาเด้อพี่น้องหมดจอมาเลย กินข้าวปุ้นตอนเด็กพี่น้องเอ้ย แม่มีผลกำลังใส่กะทิพี่น้องเอ้ย กำลังใส่กะทิ สองกล่องเลยพี่น้องเอ้ยกะทิเอา น้ำขนาดพี่น้องเอ้ย สังเกตน้ำแดงขนาดเลย แดงเป็นตะแสบพี่น้อง แดงคักกระสิเพชรขนาดพี่น้องเอ้ย เอาบ่เพชรบ่
อืม
บ่เพชรป่ะจ๊ะ แม่มี่ว่าบ่เพชรป่ะจ๊ะ ให้หมักเพชรกะ อันนะ ใส่บ่พริกเอาพี่น้องเอ้ย น้ำลายพี่น้องเอ้ย น้องกินคนเดียว มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย ผักกระเต็มถาดบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย ผักค่ะนะ มีทั้งขนมมกพี่น้องเอ้ย มีทั้งผัก กินคนเดียว เพราะว่ามันเดึกแล้ว อืม เดึกแล้วพี่น้องเอ้ย พอเจอกันคือจิแมนสินอนเลยแหละ แต่เช้าบ่ไร ยังบ่ทันได้นอนหากก็เห็นแล้ว มาเด้อพี่น้องมาเด้อ หมดจอมาเด้อมาเด้อมาเด้อ กินกระปุกนำกัน อืมแซ่บแซ่บ ใส่น้ำปลาหน่อยหนึ่งพี่น้อง ปรุง มาเด้อพี่น้องเด้อหมดจอมาเลยเด้อ เด้อพี่น้อง กระปุกเฮา ผักอันนี้ผักอัน ผักเสริม อ้าลม พอไปได้กินข้าว หากินข้าวปุ้นพี่น้อง เด้อพี่น้องเด้อ อืมเสียงลม อยู่ไทยนี่นะ มันกินข้าวปุ้นจะต้องมีผักอัน ผักอีตู่ แซ่บได้เลย แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย พอกินบ่ข้าวปุ้นเพราะ ปลุก <laughs> ปลุกของมันกิน เพราะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะโดนด่า บ่มีหมู่ มีแต่พี่น้องนั่นแหละกินนำ เจียงตู่ฮะ มีกระดูกไก่นะพี่น้อง อยากคุณน้ำไหมอ๋อ อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเบิ่งให้ขนมกเบิ่งขนมกก่อนพี่น้อง ขนมก แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย กินแนวนี้เลยพี่น้องอ่ะ อืม เบิ่แล้วพี่น้อง อิ่มหลายอิ่มหลาย แซ่บหลาย อิ่ม อย่าลืมเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด subscribe ให้สาวบัวไลเด้อพี่น้องเด้อ ขอขอบคุณขอบใจผู้ที่เข้ามารับชมคลิปสาวบัวไลแต่ต้นจนจบจริงได้ จะผิดพลาดประการใดก็สาวบัวไลก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเอิญมื้ออื่น มากินข้าวปุ้นน้ำสาวบัวไลเด้อพี่น้องเด้อเฮือนสาวบัวไลเชิญชวนเด้อพี่น้องทุกคนทุกคน คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องสบายดี